ไว้เสมอว่าให้จำไว้เสมอว่าเมื่อเราต้องการแบ่งพาย ถ้าแบ่งสองคือนักเรียนไปเจอโจทย์ที่เป็นส่วนสองไม่ว่าจะกี่พายก็ตามและส่วนสอง ให้นักเรียนจำไว้ว่าครึ่งบนจะถูกแบ่งเป็นสองส่วน ถ้าแบ่งสี่ครึ่งบนจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ถ้าแบ่งหกครึ่งบนก็จะถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนจริงๆมันข้างล่างด้วยแหละแต่หมายถึงว่าเราจะมองว่าครึ่งบนต้องแบ่งหกและตัวตัวอื่นจะถูกแบ่งตามไปอีกและแบ่งสามครึ่งบนก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนเห็นไหมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นกลับไปที่อันแรกนะคะ หากโจทย์ต้องการให้เราแบ่งสองซึ่งโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่นักเรียนรู้จักอยู่แล้วก็คือแบ่งตามแกนถูกต้องไหมลูกนะคะแบ่งตามแกน แบ่งตามแกนอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแบบนี้ อ่า ตรงนี้เป็นเริ่มต้นที่อะไรเอ่ย ศูนย์ใช่หรือไม่ ให้เรียนจำไว้เลยว่านักเรียนสามารถไล่ลำดับแล้วส่วนสองได้เลยนี่คือหนึ่งพายส่วนสองทุกคนฟังก่อนได้นะเพราะว่าเรามีกลุ่มครูสามารถเรายังไม่ได้มีกลุ่มคณิตโดยตรงเนาะเดี๋ยวค่อยสร้าง ครูสามารถส่งไฟล์นี้ให้นักเรียนได้ครูไม่ได้ห่วงเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนฟังก่อนนะคะเดี๋ยวให้เวลาจดอีกทีนึงหนึ่งพายส่วนสองรันมาเป็น สองพายส่วนสองรันลงมาเป็น สามพายส่วนสองและ สี่พายส่วนสอง จากนั้นเรามีหน้าที่จัดรูปเช่นหนึ่งพายส่วนสองเขาไม่นิยมเขียนเป็นหนึ่งนะเขาเขียนเป็นพายส่วนสอง สองพายส่วนสองหารกันได้พายอันนี้ที่ครูตัดคือไม่นิยมใช้นะคะ สามพายส่วนสองตัดไม่ได้ต้องตัดไหม ไม่และบนแกนเดิมก็จะเป็นสองพายซึ่งถามว่าอันนี้เรารู้จักอยู่แล้วว่ามันคือหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ x ศูนย์ y หนึ่ง x ศูนย์ y ลบหนึ่ง แบ่งสองเสร็จสิ้นแล้วทันไหมคะ อ่ะคืออันเดิมอะเนาะลูกเนาะ ไปต่อนะครูยังไม่ได้รอให้ใครจดนะเพราะนั้นครูจะอธิบายก่อนไปต่อมีใครงงอันนี้ไหม ไม่มีนะลูกอ่ะไปต่อแบ่งสี่ เร็วไปบอกนะถามได้ครูพูดอธิบายซ้ำได้แบ่งสี่คือการแบ่งส่วนบนออกเป็นสี่ส่วนเริ่มที่ตรงกลาง แกน x แกน y แล้วก็ต้องแบ่งทางขวาด้วย ทางซ้ายตัดลงมาด้วยต้องครึ่ง ค่อยสร้างนะลูก อ่ะ และเราจะใช้ตัวส่วนเป็นอะไรอย่างที่ครูบอก ส่วนอะไร ส่วนสี่ มันไม่ลงมันเบี้ยว น่ะ ดูสิ อืม อ่ะ โอเค อ่ะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ ใช่ไหมลูก ศูนย์ ใช้สีเดียวกันเมื่อกี้ ศูนย์ และรันไปเลยส่วนสี่เนาะ หนึ่งพายส่วนสี่ สองพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ สี่พายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ หกพายส่วนสี่ เจ็ดพายส่วนสี่ และแปดพายส่วนสี่ นะคะ แล้วเราจัดรูปอันที่ควรจะเป็นศูนย์โอเคแล้ว หนึ่งพายส่วนสี่นิยมใช้เป็นพายส่วนสี่เฉยๆไม่ต้องใส่หนึ่ง นี่กลายเป็นพายส่วนสอง นี่ไม่ต้องจัด สี่พายส่วนสี่ก็เป็นหนึ่งพายเหมือนเดิม ตรงนี้กลายเป็นสามพายส่วนสอง นะคะ เจ็ดพายส่วนสี่ไม่ต้องและตรงนี้กลับมาเป็นสองพาย ถามว่าบนแกนเดิมเนี่ยยังคงเหมือนเดิมไหมที่เป็นศูนย์พายส่วนสองพายสามพายส่วนสองแล้วก็สองพาย เหมือนไหม เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้จะมีพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ เจ็ดพายส่วนสี่เพิ่มเข้ามา และบนแกนยังคงเป็นพิกัดเหมือนเดิมคือหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ค่าที่แบ่งสี่จะเป็นค่าเดิมเสมอ คือการแบ่งสี่ หนึ่งพายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบแบ่งสี่พายหารสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบหารสี่ก็เหลือสี่สิบห้า สี่สิบห้าถ้าทุกคนจำได้ค่าไม่ว่าจะไซน์หรือคอสจะเป็นรูทสองส่วนสองเสมอถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยเมื่อมันแบ่งสี่นักเรียนสามารถตอบไปเลยว่ามันคือรูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสอง ทุกกึ่งกลางของแกนกึ่งกลางของแกนนะลูก กึ่งกลางต้องบอกว่ากึ่งกลางของแต่ละ quadrant นะคะเป็นรูทสองส่วนสองได้เลยแต่แค่ต้องระวังเครื่องหมายใช่ไหมเพราะว่ามันมีทั้งหมดกี่ quadrant รู้จัก quadrant ไหมลูก มีสี่ quadrant เนาะนี่คือ quadrant ที่หนึ่ง นี่คือ quadrant ที่สอง quadrant ที่สามและ quadrant ที่สี่ quadrant ที่หนึ่งจะมีเครื่องหมายเป็นบวกบวกเสมอเพราะแกน x อยู่ฝั่งบวกแกน y อยู่ฝั่งบวกใช่ไหม quadrant ที่สองเครื่องหมายเป็นอะไรเสมอ ลบ บวก quadrant ที่สามลบลบและ quadrant ที่สี่ บวกลบถูกต้องไหมคะ เอ่ออันนี้ถ้าใครอยากเขียนเครื่องหมาย quadrant กลับไปเขียนที่หน้าก่อนหน้าก็ได้นะ เอ่อหน้าที่เป็น หน้าที่เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยสองหน้าแรกอะหน้านี้อยากเก็บไว้ให้เขียนค่ามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราสามารถใส่เครื่องหมายรูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสองของควอแดนที่หนึ่งได้เลยเป็นบวกกับบวก ซึ่งถูกต้องอยู่แล้วไหม ถูกต้องอยู่แล้วเนาะ ควอแดนที่สองจึงต้องเป็นอะไรเอ่ย ลบกับบวก ถูกต้องไหม ควอแดนที่สามเป็นลบกับลบ ควอแดนที่สี่เป็นบวกกับลบตามลำดับ นี่คือการแบ่งสี่นะคะ ได้ไหม ได้อยู่เนาะ อันนี้ถ้าเราพูดสี่สิบห้าเราก็จะคุ้นแหละ เนาะ แต่พอมันเป็นพายเราอาจจะไม่ค่อยคุ้น แต่ถ้าทำไปเยอะๆ แล้วเกิดภาพในหัว เราจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่อันนี้เรายังยังเพิ่งรู้รู้จักมันเนาะ แต่บางคนเรียนแล้วก็ลองรับฟังแนวแนวทางการหาค่าแบบใหม่แล้ว สุดท้ายนักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีที่นักเรียนถนัดได้เลยนะลูกนะ แต่ขอให้หามุมให้ได้นะคะ แต่เปิดใจรับฟังแนวแนวทางของครูนิดนึง เผื่อบางทีครูใช้คำพูดอะไรมันจะได้แบบเข้าใจไง อ่ะ ต่อไปแบ่งหกนะคะ แบ่งหกจะต้องมีข้างบนถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก กี่ส่วนนะ หกส่วนใช่ไหมคะ อ่ะ ครูแบ่งก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า หกสวยงามอันนี้ ข้างบนต้องถูกแบ่งออกเป็นหกส่วน ระหว่างรอนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดขีดแบบครูรอได้ ซึ่งหลักการยังคงเหมือนเดิมคือเริ่มที่ศูนย์ เริ่มที่ศูนย์ และเป็นอะไรลูก หนึ่งพายส่วนหกใช่ไหม สองพายส่วนหก สามพายส่วนหก สี่พายส่วนหก ห้าพายส่วนหก หกพายส่วนหก เจ็ดพายส่วนหก แปดพายส่วนหก เก้าพายส่วนหก สิบ สิบเอ็ด และสิบสองพายส่วนหก นักเรียนจะเรียนแล้วแบบเงียบแบบนี้ทุกครั้งไปไหม จ้างให้ก็ไม่ตอบหรอก จะบอกว่าถ้าได้ก็ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าสนิทแล้วคราวนี้คุยสะบั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเราต้องจริงๆเราต้องบันทึกเทปครั้งแรกเอาไว้ดู ครูสอนไปนะ พอเริ่มสนิทนะ ฉันสอนอยู่เนี่ย ลุกเดินมา คุยกับฉันหน้าห้องอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ แต่เราเราต้องวางตัวใหม่ให้เด็กเกรงขาม ดูแล้วได้อยู่ เรียบร้อยทุกคนเลยห้องนี้ ครูท็อปบอกว่าไม่ดื้อเลย น่ารักทุกคน หัวหน้าเอาอยู่ หัวหน้าเอาอยู่เปล่า เฮ้ย ทำไมครูคุ้นนามสกุลเราจังเลยอะ
วินัย
มีพี่ที่แบบต้องมีอยู่แล้วที่เรียนที่นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่พี่อาจจะเป็นญาติญาติอะไรเงี้ย ใช่ไหมหน้าคล้ายๆเธอด้วย แต่คุณนึกไม่ออกว่าใคร ชื่ออะไรอะลองพูดชื่อหน่อยดิ ชื่อชื่อยะอะไรนะ ชื่อจริงอะ ฮะ อ๋อ น้องนารักกมลเหรอเนี่ย เออใช่ ไม่จริงๆมันมีแบบรุ่นรุ่นก่อนหน้านั้นมีปะอ๋อไม่มีเหรอ อืม น้องนารักกมลพูดเก่งกว่านารักกมลนารักกมลนี่ครูเพิ่งเห็นหน้าเขาตอนที่เขารับวุฒิ <laughs> เขาไม่ยอมถอดแมสให้ครูดูเลย <laughs> เรียบร้อยมาก อ่ะโอเค ต่อนะคะ ทีนี้เราจัดรูปนะลูก ตรงนี้กลายเป็นพายส่วนหก สองพายส่วนหกตัดเป็นพายส่วนสาม พายส่วนสอง สองพายส่วนสาม ถูกต้องไหม อ่ะ ห้าพายส่วนหกไม่ต้องตัด พาย เจ็ดพาย แปดพายตัดเป็น สี่พายส่วนสาม เก้าพายตัดด้วยแม่สาม สามพายส่วนสอง ห้าพายส่วนสาม และสองพายนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราไล่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก่อน ครูก็เลยจะเขียนอันเต็มไว้ก่อนนะคะ นักเรียนก็ตัดได้ ทีนี้การหาค่าไม่มีปัญหาหรอกถ้าอยู่บนแกน แต่ครูจะให้เทคนิคการหาค่าในกรณีที่มันอยู่ระหว่างแกนในแต่ละ quadrant หลักการเดียวใช้ได้ทุก quadrant นะคะ โอเค อ่ะ ตอนนี้สรุปนักเรียนสร้างตามครูทันไหมล่ะ ทันปะ ครูถามว่า ถ้าพาย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารหก กี่องศา สามสิบ สามสิบ คำตอบก็จะมีเป็น หนึ่งส่วนสอง กับรูทสามส่วนสอง ถูกไหม อ่า ครูก็ขึ้นมาที่ข้างบน ครูถามนักเรียนว่า รูทสามส่วนสอง กับ หนึ่งส่วนสอง ใครมากกว่ากัน เรียนตอบครูหน่อย รูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง ตอบว่าความรู้สึกตามความรู้สึกก่อน
ลูกค้ามาลองกัน
รูทสามส่วนสอง อ่ะ ลองมาเช็ค หนึ่งหารสองได้ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เออ รูทสามมีค่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ด สาม สอง ประมาณนี้ปะ หารสอง ซึ่งถ้าเราหารเราจะได้ ศูนย์จุด แปด หก กว่ากว่า ถูกปะ สรุปอันไหนมากกว่า อ่า สรุปแล้วเราได้ว่า รูทสามส่วนสองมีค่ามากกว่าหนึ่งส่วนสองถูกไหมคะ ถูกไหมคะ หลักการคือ หลักการคือ เวลาเราหาพิกัด เช่นสมมติตอนนี้ครูกำลังจะต้องการหาค่านี้ เส้นนี้ ครูกำลังต้องการหาเส้นนี้ เส้นสีม่วงที่ครูเขียน นักเรียนว่ามันใกล้แกน x หรือใกล้แกน y ตอบหน่อย ใกล้แกน x นักเรียนลองดูจุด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 มา ถ้ามาแกน x มันอยู่เกือบถึงหนึ่งเลยเห็นไหมหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมลูก ถ้าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอะ แต่ถ้ามาแกน y มันอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ แสดงว่าใกล้แกน x ค่า x เป็นยังไงกว่า มากกว่าปะ ใช่ไหม ฟังนะ ใกล้แกน x ค่า x มากกว่า จึงได้ว่าค่า x ต้องมากกว่า ค่า x มากกว่า รูทสามส่วนสองมากกว่า ดังนั้นตำแหน่งของ x กับ y เวลาเราเขียนพิกัดคือ x y แบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าที่มากต้องอยู่ที่ตำแหน่ง x เพราะแกนนี้มันใกล้ x เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น x ต้องเป็นค่ามาก y เป็นค่าน้อย ต้องสลับกัน การหาค่าไม่มีทางที่จะรูทสามส่วนสองรูทสามส่วนสองเกิดขึ้นพร้อมกัน หรือหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองเกิดขึ้นพร้อมกันถูกต้องไหม อ่า มาที่แกนใหม่ ตรงนี้ใกล้ x หรือใกล้ y ลูก ใกล้ y ค่า y ต้องมาก ดังนั้น x ต้องน้อย ปรากฏแบบนี้ หลักการนี้ง่ายไหม ได้อยู่ค่ะอาจารย์ แต่หนูจำได้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ครูบอกแล้วว่า รับฟังไปก่อน แล้วนักเรียนเลือกใช้วิธีที่นักเรียนถนัดได้นะลูกนะ โอเค เพราะฉะนั้นหลักการที่เหลือของเส้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ลองตอบก็ได้ นักเรียนสามารถหาเองได้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตาม quadrant ถูกปะ quadrant ที่สอง x ก็ต้องเป็นลบ y เป็นบวก quadrant ที่สามเป็นลบทั้งคู่ quadrant ที่สี่ x เป็นบวก y เป็นลบนะคะ อ่ะ ส่วนใครที่จะไม่ลองใส่เองสามารถลองใส่พร้อมครูได้เลย เส้นถัดไปครูสนใจเส้นนี้ นะคะสองพายส่วนสามใกล้แกน y ค่า y ต้อง มาก ถูกไหมลูก ก็เป็นหนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสอง x ลบ y บวกนะคะ ต่อไปตรงนี้ใกล้แกน x นะคะห้าพายส่วนหกลบ รูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง x มาก ค่า x ต้องเป็นรูทสามส่วนสอง y มากใกล้แกน y ค่า y ต้องเป็นรูทสามส่วนสองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายไปลูก เพราะฉะนั้นครูจึงได้เจ็ดพายส่วนหกใกล้แกน x เป็นลบรูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสอง อีกอันหนึ่งสี่พายส่วนสามใกล้แกน y จะได้ x เป็นลบหนึ่งส่วนสอง แต่ y เป็นลบรูทสามส่วนสองแทนนะคะ อ่ะห้าพายส่วนสามหรือสิบพายส่วนหกใกล้ y ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองกับลบรูทสามส่วนสอง และอีกอันหนึ่งใกล้ x นะคะ ก็จะเป็น x ใกล้ x x มาก รูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองตามลำดับ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะยากสุดแล้ว เพราะว่าจริงๆแบ่งสาม แบ่งสาม เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวรอก่อนนะคะ พอได้ไหมลูก เวลาเราหาค่าเวลาที่เราไม่มีรูป แต่นี้อาจจะพูดแล้วยังไม่ค่อยทันครูเท่าไหร่ เราสามารถเกิดภาพในหัวได้เลย เช่นโจทย์ถามไซน์พายส่วนหก ในหัวเราต้องนึกพายขึ้นมานิดเดียว เพราะมันแบ่งหก ครึ่งหนึ่งมันแบ่งหกถูกปะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยมันใกล้ x ถ้าถามไซน์ ไซน์ก็ต้องน้อย เพราะว่าไซน์คือค่า y มันอาจจะต้องคิดเป็นระบบหลายชั้นหน่อย แต่ทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะคล่องนะคะ การสอบเก็บคะแนนครั้งแรกของครูคือการหาค่าไซน์คอสของมุมเรเดียนนะคะ มีโจทย์เป็นเยอะมาก แล้วก็มีหลายชุดด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังที่จะดูกันได้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาให้เข้าใจ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการไปต่อเรื่องฟังก์ชันตรีโกณนะลูกนะ โอเค ลองมาแบ่งสามนะคะ แบ่งสามแกน x เขียนได้ แต่แกน y นักเรียนไม่แบ่งนะ เพราะถ้านักเรียนไปแบ่งแกน y มันจะไม่เท่ากันเห็นปะ เพราะฉะนั้นแกน y จะไม่แบ่ง เดี๋ยวจะบอกว่ายังไงอีกให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราจะขีดแค่แกนเฉียงระหว่างที่ครูจุดไว้ให้ และนี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง และส่วนที่สามตามลำดับ ถูกต้องไหมนะคะ การแบ่งสามจะมีลักษณะคล้ายกับแบ่งหกมากๆ เพราะเกิดจากการรวมของพื้นที่แบ่งย่อยหกเนี่ยสองส่วน อันนี้คือส่วนที่หนึ่งเห็นไหม มันเอาอันเล็กๆสองอันมารวมกันใช่ไหมลูก กลายเป็นพายส่วนสาม อันนี้อันที่สอง และอันนี้อันที่สาม ถูกปะเนี่ยเป็นแบ่งสามแหละ เพราะฉะนั้นแอบใช้ภาพแบ่งสามกับภาพแบ่งหกได้นะคะอ่ะแต่ครูจะเขียนใหม่ เริ่มต้นที่ศูนย์องศา หนึ่งพายส่วนสาม สองพายจะไม่ได้อยู่บนแกน y เห็นไหม จะเป็นอันเดียวที่ไม่ปรากฏบนแกน y สองพายส่วนสาม สามพายส่วนสาม สี่พายส่วนสาม ห้าพายส่วนสาม และหกพายส่วนสาม ลักษณะจะอยู่บนแกนของ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จะอยู่บนแกนของแบ่งสาม ซึ่งจะทับกับของแบ่งหก เพราะฉะนั้นครูขอใช้เส้นนี้ขีดทับให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพนะลูก <coughs> ประมาณนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาค่าจะใช้หลักการเดียวกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้ นั่นก็คือ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นพายก่อน สี่อันนี้สองพาย นั่นก็คือหนึ่งพายส่วนสามหรือพายส่วนสามมันใกล้ x หรือใกล้ y คะเด็กๆ ใกล้อะไร ใกล้ y ค่า y มาก x เป็นน้อยไปเลย แบ่งสามจะใกล้ y ทุกจุดที่ไม่ใช่อยู่บนแกน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นค่า y ต้องเป็นค่ามากๆเสมอนะคะ ตอบไปเลยว่าเป็นคู่ของหนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสองแล้วนักเรียนค่อยใส่เครื่องหมายนะลูกเนาะ พอได้หลักการที่ครูให้ไหม พอได้เนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะส่งรูปทั้งหมดที่ครูสร้างไว้แล้ว ให้นักเรียนในกลุ่ม โอ้ยเราไม่มีกลุ่ม สร้างเลย เรามีแต่กลุ่มห้องเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกวนอาจารย์ แบบกลุ่มครูก็ต้องมีเพื่อน ครูก็ต้องมีเพื่อนในห้องหนึ่งคน เดี๋ยวครูเลือกเลือกเลือกแอดสักคนในกลุ่มห้องเราก่อนนะ <laughs> ใครดี A S K N คือใครอ่ะ มันอยู่คนแรกอ่ะ โอเค ครูแอดเรานะลูก ขึ้นปะ หนูไม่อยากเป็นเพื่อนกับอาจารย์ค่ะ แอดแล้วหนูลบได้ไหมคะ A มาแล้ว คณิตเพิ่มห้าทับสิบ อ่าเด็กๆ ครูส่ง คิว อาร์ ให้ในกลุ่มห้องเราและทุกคนแอดเข้ามานะลูก เพราะเดี๋ยวครูจะส่งรูปให้ เอิ่ม เอิ่ม เดี๋ยวหาก่อน เด็กๆ เจอละ ใครเป็นคนทำอันเนี้ยที่เป็นรูปสีๆแบบเนี้ย